กูยังต้องเยี่ยวอยู่กับที่อ่ะมึงเป็นหมอให้สวยแบบไหนฮะมึงจะกลอบไปงนี้กักูไอ้นกเวทมึงทำลายความสุขของคนใจครับคุณนวัดครับผมมีเรื่องอะจะขอความร่วมมือจากคุณนวัดนะครับ เนื่องจากตอนนี้สถานการณ์ภายนอกครับคนไข้รอเข้าโรงพยาบาลเยอะนะครับคุณวัดก็อยู่จนครบแล้วก็ทางแพทย์ก็ลงความเห็นแล้วว่าคุณวัดสามารถดูแลเองได้แล้วครับก็ขอคุณวัดนะครับว่าเราจะขอเตียงให้กับคนไข้รายอื่นนะครับแต่ว่าอาการผมยังไม่ดีครับพอสมควรครับแพทย์ลงความเห็นแล้วครับ ว่าว่าว่าคุณสามารถกลับได้ครับคนไข้ที่ออกจากโรงพยาบาลก็ไม่ได้อมีต้องมีความแข็งแรงครบทีนี้ที่บ้<ม>านผมยังติดโควิดทั้งหลังไม่มีใครดูแลครับอยู่ที่นี่หมดเลยครับผมไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ครับผมไม่ผมไม่สามารถที่จะออกไปใช้ชีวิตได้ครับคุณวัดครับถ้าอย่างนั้นคุณต้องร่วมมือในการเปิดกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ ได้ครับครับหมายความว่ายัางไงครับคุณต้องปฏิบัติตามอ,อคนไข้ทุกคนที่อยู่ในนี้นะครับเพื่อเราจะได้เรวูอาการน,นะครับมันตปัญหาคือผมไม่มีใครอยู่บ้านเพราะว่าหนึ่งคนอยู่หนึ่งคนอยู่ที่โมวินพิกคนรับใช้อยู่ที่บาสามีแค่นี้ครับมีตะหมาครับแมวอยู่ตามลำพังครับครับ คนรับใช้คนเดี๋ยวผมจะถามให้ครับว่าเชื่ออะไรแล้วก็อยู่ครบหรือยังครับยังครับเขาแจ้งมาให้กับยี่สิบสามครับนั้นระหว่างนี้คุณนวัดจะต้องร่วมมือในการเปิดกล้องวงจรปิดนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อการดูอาการนะครับคุณบอกว่าอาการคุณยังไม่ดีขึ้นอ่ะก็พยาบาลเข้ามาตลอดเวลาไม่ใช่หรอไม่ได้ตลอดเวลาครับพยาบาลเราจะเข้าเป็นเวลาครับแล้วแต่ครับเห็นัแล้วแต่แพทย์เห็นสมควร มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับมีปัญหาครับเราต้องการเตียงให้คนไข้หลายอ่นครับถ้าคุณแข็งแรงดีผมก็อคุณจะใช้สิทธิ์ว่าไม่มีคนอยู่บ้านไม่ได้ครับเพราะคนทุกคนก็มีก็มีระงาวะอย่างนี้แหละครับได้ครับได้ครับคือถ้าอย่างนั้นหมายความว่าอย่างไรครับเพราะว่าหมายความว่าเราจะดิชาร์จคุณเพราะคุณอ,อยู่ครบแล้วแล้วก็แพทย์ลงความเห็นแล้วว่าคุณกลับได้ครับ มาถึงกับวันไหนครับพรุ่งนี้ให้เวลาเตรียมตัวครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอรบกวนทำหนังสือให้ผมหน่อยนะครับทำหนังสือแจ้งว่าอะไรครับแจ้งอย่างที่แจ้งผมทางเนี้ครับผมต้องการเป็นเอกสารครับอ๋อได้ครับเดี๋ยวจะให้ทางแพทย์เซ็นด้วยนะครับครับได้ครับบินดีครับครับครับแล้วคุณนวัดก็เปิดกล้องด้วยนะครับอย่างนั้นสักครู่นะครับเพราะผมกำลังทำความสะอาดตัวเองอยู่ครับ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 